สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับป้าหน่อยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าไม่ได้มาสอนชงสอนปั่นนะคะ วันนี้เราจะมาทำฟองนมกันค่ะ ตีฟองนมยังไงนะคะ ให้หนาเนียนนุ่มนะ แล้วก็อยู่ตัวนานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ป้าจะใช้ 3 อุปกรณ์ด้วยกันนะ ถ้าใครมีตัวไหนก็นำมาใช้ได้เลย อุปกรณ์แรกนะคะ เป็นก้านตีฟองนมนะ ก็จะมีตัว pitcher นะคะ แล้วก็ก้านตี อุปกรณ์ที่ 2 เป็นกระบอกปั๊มสแตนเลสนะ กระบอกปั๊มฟองนมนั่นเองนะคะ ส่วนที่ 3 เป็น French press ค่ะ เป็นเหยือก French press ตัวนี้เนี่ยสามารถทำชากาแฟได้นะ แล้วยังสามารถนำมาใช้ทำฟองนมได้ด้วยนะ สำหรับใครที่ต้องการเล่มสูตรนะคะ ป้าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็ทักทายสอบถามกันมาได้นะ เล่มสูตร เครื่องชง เครื่องปั่น หรือแม้กระทั่งเครื่องตีฟองนมตัวนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ป้าใช้นมสดเมจิค่ะ ใส่ลงไปนะคะที่ pitcher pitcher ต้องเย็น นมสดต้องเย็นจัดด้วยนะ อุปกรณ์ต้องแช่เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ ยกเว้นตัวก้านตีนะเพื่อนๆไม่ต้องแช่ก่อนนะ ใส่นมนะคะให้ประมาณกึ่งกลางค่ะของ pitcher นะ เราก็ จุ่มก้านชงลงไปได้เลยนะคะ จุ่มให้อยู่ระหว่างกลางนะ ไม่ต้องต่ำไปจนถึงพื้น pitcher นะคะ แล้วก็ไม่ต้องสูงไปนะ ถ้าสูงไปฟองอากาศเขาจะเยอะ เขาจะไม่ค่อยเนียนนะ เราตีไปนะคะ ตีให้ เขาเนียนแล้วก็ขึ้นฟูนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ หนาเนียนนุ่มแล้ว เราไปแช่ตู้เย็นนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีตู้เย็น แช่ถังน้ำแข็งได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นอุปกรณ์ French press นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถชงชากาแฟได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ และยังทำฟองนมได้ด้วยนะ นมสดต้องเย็นจัดนะคะเพื่อนๆ เน้นย้ำเลย อุปกรณ์เนี่ยตัวเหยือกป้าเอาไปแช่เย็นด้วยนะ เทนมสดลงไปได้เลยนะคะ ที่ประมาณครึ่งเหยือกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทำการปั๊มเลยค่ะ ปั๊มเร็วๆแบบนี้เลยนะ ก็สังเกตดูนะคะ ถ้าเกิดว่าฟองเขาขึ้นมาแล้วนะ เมื่อสักครู่เราใส่ไว้ครึ่งเหยือกนะ เขาจะฟูขึ้นมานะคะ ก็เกือบๆเต็มเลยนะ ที่ป้านำไปแช่เย็นนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แช่ไม่นานนะคะ แช่ไม่นานแค่สักครู่เดียวเอานับไป 15 วินาทีแล้วกันเนาะ ถ้าแช่นานเกินไปเขาก็จะยุบลงเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เอาให้พอดีพอดีนะ ต่อมาเป็นกระบอกปั๊มค่ะ ตัวกระบอกปั๊มตัวนี้ป้าแช่เย็นมาแล้วนะคะ ก็คือตัวกระบอกต้องเย็นนมต้องเย็นนะ จะเทนมลงไปประมาณครึ่งกระบอกนะคะ เดี๋ยวป้าใช้ประมาณนี้ก่อนนะ สำหรับตัวกระบอกปั๊มฟองนมสแตนเลสนี่นะคะ ก็เขาก็ทำหน้าที่ปั๊มฟองนมได้อย่างเดียวนะคะเพื่อน แต่ป้าว่าเขาก็ขึ้นดีนะคะ ขึ้นฟูดี แล้วก็ตัวฟองก็หนาเนียนนุ่มดีเหมือนกันนะ ปั๊มเสร็จแล้วนะคะ ป้าจะนำเข้าตู้เย็นสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะ อันนี้เป็นตัวที่ใช้ตีตัวก้านตีฟองนมนะคะเพื่อน จริงๆไม่ต้องทิ้งนานนะ ตัวนี้ทิ้งนานเกินไปหน่อยนะ แต่ฟองที่ได้ก็จะประมาณนี้ค่ะ หนาๆนุ่มๆนะ ถ้าใครตีแล้วไม่อยากแช่ตู้เย็นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ ฟองเขาก็จะเหลวกว่านี้นะคะ ไม่ได้อยู่ตัวแบบนี้นะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะเท จะเอาใส่แก้วให้ดูนะ ก็ลักษณะฟองเขาจะประมาณนี้ค่ะ ต่อมาเป็นที่ป้าตีจากเฟรนช์เพรสนะ เอาออกจากตู้เย็นก็จะได้ฟองหนาเนียนแบบนี้เลยค่ะ หนาหนานุ่มๆนะ ก็คือเขาจะอยู่ตัวมากกว่านะคะ ถ้าใครอยากต้องการเหลวอย่างที่บอกก็คือเราไม่ต้องนำเขาไปเข้าตู้เย็นหรือว่าแช่ถังน้ำแข็งเลยนะ ก็ตีเสร็จแล้วก็สามารถใช้ได้เลย ตัวสุดท้ายค่ะ เป็นกระบอกปั๊มสแตนเลสนะคะ เราแช่เย็นไว้สักครู่หนึ่งออกมาก็ได้นะ เนียนนุ่มแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเราก็ท็อปปิ้งไปบนเครื่องดื่มของเราได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำฟองนมในวันนี้นะคะ เพื่อนๆมีอุปกรณ์ชนิดไหนก็นำมาใช้กันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ